เราจะพาทุกท่านไปที่ตำนานต่อไป ตำนานของผีปู่ตาที่สะพานบางระกำ ซึ่งเป็นอีกสถานที่หนึ่งในจังหวัดพิษณุโลกที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าชวนสะพรึง ที่นี่คือสะพานบางระกำในอำเภอบางระกำ ดินแดนที่ขึ้นชื่อเรื่องน้ำท่วมและความอุดมสมบูรณ์ แต่ในความสงบเงียบของสายน้ำและสะพานเก่าแก่แห่งนี้ กลับซ่อนตำนานของผีปู่ตา วิญญาณที่ชาวบ้านทั้งรักและกลัวในเวลาเดียวกัน ผีปู่ตาคือใครกันแน่ ชาวบ้านเล่าว่าเขาคือวิญญาณของชายชราที่คอยปกป้องคนในพื้นที่จากภัยพิบัติ แต่บางครั้งก็หลอกหลอนคนที่ผ่านไปมาให้หวาดผวา วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจประวัติศาสตร์ของบางระกำ เรื่องเล่าจากปากชาวบ้าน และความลับที่ซ่อนอยู่ในสะพานแห่งนี้ พร้อมมุมมองสองด้านว่าผีปู่ตาเป็นสิ่งที่จริงหรือเป็นแค่เพียงจินตนาการ ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องผีปู่ตา เรามาดูประวัติศาสตร์ของบางระกำกันก่อนนะคะ อำเภอบางระกำตั้งอยู่ในที่ราบลุ่มของจังหวัดพิษณุโลก เป็นจุดที่แม่น้ำยมและคลองบางระกำไหลผ่าน ทำให้ที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การทำนา แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นพื้นที่ที่เผชิญกับน้ำท่วมครั้งใหญ่แทบทุกปี ชาวบ้านเรียกที่นี่ว่าเมืองน้ำท่วมมาตั้งแต่อดีต หนึ่งในเหตุการณ์น้ำท่วมที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของบางระกำ เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองสี่แปดห้า หรือที่เรียกว่า น้ำท่วมใหญ่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ปีนั้นฝนตกหนักติดต่อกันหลายเดือน แม่น้ำยมและคลองในพื้นที่รับน้ำไม่ไหว น้ำท่วมสูงถึงหลังคาบ้าน ชาวบ้านเล่ากันว่าผู้คนต้องอพยพขึ้นที่สูง บางครอบครัวต้องนั่งเรือหนีตาย บางคนสูญเสียทุกอย่างรวมถึงชีวิตของคนในครอบครัว บันทึกจากหอจดหมายเหตุระบุว่า น้ำท่วมครั้งนั้นฆ่าชีวิตคนในบางระกำไปกว่า สองร้อย คน และมีผู้สูญหายอีกจำนวนมาก บางศพถูกน้ำพัดไปไกลจนไม่สามารถตามหาได้ ชาวบ้านเชื่อว่า วิญญาณของคนที่ตายอย่างกระทันหันยังคงวนเวียนอยู่ในน้ำและบริเวณสะพานที่เชื่อมชุมชน